ไปไปไปไอันนี้รถกระบะหรือบรทุกวะเนี่ยคนขับเพ้่แบ่งกันไปงให้คนอื่นใ้คนอื่นไปกได้นะคนอื่นน่งแท็กคนดีไปแท็กดไปแท็กอุ้มคนหนึ่งไปว่างที่หนึ่งไม่ใช่หรอ่าตัวาว่งท่หนึ่งเนี่ยไปเริ่ไปเลยแต่ลัคนชางเอาไปเลยคนขับคนขับไม่ได้เลยนะคนขับเลยไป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 เลยลอได้ไลอ่ะมืออะไรอ่ะมืออะไรอ่ะคนขับมือนั่ดูตรงนั้น ไม่ไดมีนนกำับมือนะนี่แน่แน่คนนี้นะคะค้างลงแล้วกด F ค้างก็ได้อยู่แล้วเสือมันไปนั่งรถกูน่าไอ้ยี่อะอยู่ยี่กด F ค้างแล้วมันไม่ดีเลยไหมแมงเอ้ยมีแต่คนเรียกไอ้ล้นว่ะกด F ค้างเราไปกันแค่เนี้ยนะมีน้ำหน้าไปแล้วเพื่อนน้ำหน้าไปแล้วยอะเลยอ๋อโอเคแล้วตึกดื่นว่ะวุ้ยเฮีย รถแมงว์ปจัดเลยสักเออทำอะไรดีเพื่อนโอเคคิดว่าเสาอันว์ปเสาอันวมาแรงมันนนะมาแรงมันชนเฮ้ยีใจลงมาคยกัเฮ้ยมึงลงไปแลยวเฮ้ยลงมาคุยกันดิ อับเรียอบเกิยเพื่อนจะเกิดไอสัตว์ย่าเสือกม่เ่อนอเกิดไอสัตว์เนคนไดเหี้ยไปนอนไปมึงอย่ามาใส่ถุงยางแถวนี้เฮ้ยมึงลงนี่มึงลงออเพื่อนาไปเิ กูไปเกิดเจอเพื่อนเฮ้ยพวกแม่งไปกินเพื่อนวะกีนเพื่อนหน่อยกีนเพื่อนหน่อยโอยทษครับโทษครับ บอกโรงเรียนเลยบุกเข้านเรียนเลยเว้ยกอโบเป็นหะทีกนะ่อนอะุยยบตุบนตะิดนฮะก็คือกคือเคือก็ค แต่เกาะกันกูไอ,อ้ไอ,อ้สวยเพื่อนท้วร์เขาให้ดิ You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same Super. stuff. You really think you're different, and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, though. Yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. No, it's your time, no more. Who the fuck are you to tell me what to do? We'll I'm gonna a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon. And I'll do it because it's what I wanna fucking do. Because all these opinions and all these uh, positions, uh, they come in in the millions. They just the you can't listen. That shit is all fiction because you hold the power as long as you're driven. Mm. But you never Wait. gonna make it. Wait. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell blum. me you believe in Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? ุกถล่มถึงโรงเรียนเลยเว้ยบุกถล่มถึงโรงเรียนเลยเว้ยเออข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 อ Never beat them in the better than you face it. Thinking that they give a you're not thinking straight kid. No, they don't give a damn. You got what I'm saying, I'm not fucking playing. Don't give it to you straight, man. There's too many others, and you're not that great, man. Stop what you say and stop what you're making. Everybody here knows that you do Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your hands in the <estar> <apparent candle> glass. <hitting>

แลปูไม่อยู่แล้วไปดีกว่าไม่ไหวไม่ไหวน่ากลัวเกินโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอจบวาจะเว็นเท่านี้เลยนะครับผมเนะี่ยก็มาลองเล่นเพิ่มาลองเล่นนะครับผม หังจากที่ไม่ได้เล่น GBA มาแบบโคตรนานเลยทุกคนก็ใครชอบก็อย่าลืมกด,ดไลค์กดซับสไค b e ด้วยนะครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปดเดอ้อถ้าใครชอบนะจะเจอกันใหม่ครับแร้ววันนี้สวัสดีครับหนีกับโรงเรียนกัน,กนละกู